บายดีเอฟซี FC ทุกฐานเนาะพบกับนุ่มทรีแมนอีกครั้งเนาะเอฟซีที่รับชมจากภายในและนอกประเทศเนาะจากทิกตอกยูทูปในเฟซบุ๊กมื้อนี่นุ่มทรีแมนพาท่านผู้ชมมาหาปลาในยามกลางคืนคือเกาเนาะมื้อนี้จะใส่หมอกแล้วก็ลั้มยิงกลางคืนเนาะอ่าเบิ่งเขาจะใส่เส้น,น,นอย่าแถวนีน้แล้วก็จะตั้งเข้มได้กินอยู่นี่เนาะประมาณหมดประมาณแป๊บกลางคืนแล้วก็จะกลับเลยเนาะ ติดตามคลิปนี้ไปบางกันเนาะจะได้เมนูออยังเห็นยังกินเนาะแล้วก็แอดมินฮาป้าจะไรบอเนาะวันทับมชมคลิปนี้ก็จะลืมเนาะฟาวเข้าไปกดอ่าซับสไครต์ทางอันยูทูปเพลย์เลยเนาะหรือว่ากดติดตามเนาะอ่ากดฟอลโล่ทางติ๊กต็อกหรือว่ากดไลค์ทางเฟสบุ๊คกดแชร์ให้แอดมินเลยเนาะติดตามคลิปคลิปนี้ไปน้ำกันเนาะนุ่มทีเทรนแมนฮาป้าในยามกลางคืนคือเก่าเนาะทีมงานกำลังเดินทางฮาป้าเนาะเจ้าวัน Bi nhát bia nó ngâm súp ngâm ngủi ngát bia nó ngâm bia nó ngâm bia nó nó ngâm bia nó ngâm bia nó ngâm bia nó nó ngâm bia nó ngâm bia nó โอ้แห oh, uh, uh, ้งไร้แห้งไร้เอ่อเฮ้ยเนาะได้ละติดตามคลิปนี้ไปยาวๆว่างเนาะจะอะไรกินงยังไรเนาะโอ้ปลาฟักาสเนาะฟักาสเนาะเป็นปลูกกันกำลังเดินทางเนาะโอ้เดินทางครับปลาจะกำลังเดินทางเลาะน้ำไปหาจุดหมายเนาะหนุ่มสุก Núm Súc cầm lăng lên thang lại oh. à. Lắm những bá càng khuyên nọ à, Thì tăm phải, phải nhau nhau vâng nọ Tăm càng ít Lên thang nọ Xuống chút mái, bài thang Thì chạy hát bá nọ oh, Thầm mơ sát chút nhọn, ngàm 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 Cầm lăng bụi Núm Súc นี่แหละนะหากินน้ำธรรมศาสตร์เนาะเส้นทางการคอนค้ายุ่งยากเนาะแต่ว่าเป็นอย่างมีความสุขกับชีวิตแนวนี้เนาะเนาะขอยเอฟซีกดไลค์กดแชร์กดพูลโล่ให้เด้ดย์เนอกดติดตามให้เด้ดย์เอร์อากาศขีมแมน่น้ำยามแหลงเนาะโอ้สุดยอดเนาะงามงามธรรมศาสตร์เนาะตองเลยเนาะไกลหัดจุดที่แอดมินกับทีมงานทีจะหาปาห๋าแล้วเนาะ อย่างประมาณกิโลเมตรกว่าๆเลยสองกิโลเมตรเกือบนะสองกิโลเนาะเดี๋ยวเอารถจักรมาปะแล้วก,ก,กนันยะ่างเนาะหาปลาอยู่นี่แล้วก็มากินเข่าอยู่นี่เนาะโอ้ชุดหย่อนชุด,ดมชาติกำนะลังสอกฟืนเนาะนมชุปนมปานกำลังหาฟืนฟืนไปจะก่อไฟอยู่นี่เนะาะแล้วก็หาปลาลงหาปลาอยู่วังนี่แนะล้วเราอยู่ลุมขึ้นมาเนาะตามกลับไปเงาๆบังเนาะบังเราจะไล่ยังบ่เมนะูยนะังนบะ่เนาะ เขี่ยมเครื่องมือหลาเนาะอ่ามีมองเนาะมองพื้นนึงยังอยู่นั่ไนี่ยุ่งถงเนาะกำลังแล้วก็กอไฟอยู่นี่เนาะจะตังเข้มอยู่นี่เนาะเดี๋ยวตังบอนกินเขาอยู่นี่เนาะนุ่มปานกำลังลงเอามองลงเนาะมองลงจะลงมองอยู่นี่เนาะแล้วก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงเขาจะยำยำขึ้นมาก็เห็นเมนูกินเลยเนาะจะไล่โบเนาะ Nom súc, cắm lăng nghiêm ừ. tổ, bung ừ. bánh kat, nham Nhàm khám kam lang, ngon kampanya nga ngon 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 bay nhào nhào, ngon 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 phá, ngon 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 cắn mà ngon ngon lung ngon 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 về ngon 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 Long ừ. có tấm lạc cho mình. Anh nó mày mà park mặt móng nó có mùi lắm nó. Nhuân súp nó. Kam là hoa phân đã phá bà lạc. Thừng thích man man lắm nó mì. จะใส่นานี่เนาะใส่ไฟสายแล้วก็ใส่นานาไม้เนาะนี่เนาะนาไม้นี่อันนี้ของนุ่มปานเนาะนุ่มสุกเนาะนาไม้หมวงโอ้สุดยอดเนาะแต่หมวงเนาะเอ้าไปตามกันไปบังเนาะเอาเอาเฮ้ยจะแจะโหลดมือนีเนาะกำลังกำลังลงมองล้างสมงเน้ำเงินไหลล้างสอศเนาะนุ่มทีแมนคือเกามือนนี่เนาะ กำลังบานหม่องอยู่เนาะเลยคายอยู่นุ่มสุกนุ่มปานฟุ่นเนาะเห็นบ่ค่อนข้างมืดเนาะบรรยากาศเนาะแอดมินขึ้นมากกวันเนาะเจ้าสุราเซียวห้เซงสวรรค์แอดมินขึ้นมากกวันอ่าหนื่องจาอ่าแอดมินตะคิวขึ้นเนาะโมโมลงน้ำโตบัวบไวเ<ม>ย็นผดเนาะตะคิวขึ้น,น,น,นสุดยอดเนาะธรรมชาติ อไอหน้องกำลังมาอยู่ดุมเนาะทีมงานตรีแมงนกำลังมาเฮ็ดเนาะกำลังปฏิบัติการล้ำป่าเนาะล้ำยิงป่ากลางคืนเนาะเบิงเบิงนุ่มนุ่มสุกกัำนุ่มป่านเบิงเบิงไปเนาะมันจะหมานบ่เริ่มเลื่มลงนี่แหละเนาะหาป่าในยามกลางคืนเนาะนุ่มสุกเนาะกำลังลง น้ำผุชุดเงาเนาะไลายยุไลาไลายยุเนาะจังไลยจังบึ้งน้ำกันเลยเนาะชุดยอาเนาะในหนุ่มสุกไลแล้วไลแล้วเนาะโอ้นี่แหละวิธีการหาปลาเนาะบึ้งน้ำกันเลยเนาะโบแมนซื่อเลยนี่เนาะสีมือล้วนๆเนาะโบแมนโชคสวยเนาะสีมือล้วนๆนี่เนาะโอ้ชุดยอาปลาคิงเนาะจากนุ่มสุก โอ้ชุนยอดชุนยอดโอ้ลิ้นลัดลัดลัดนะเนาะเนาะนี่แหละวิธีการหาหาปลาเนาะเนาะเอฟซีกันคนเนาะติดตามกันไปเงาเงาบ่เนาะโอ้บ่เลยผลงานผลงานมึอนี่เนียเต็มเลยนุ่มนุ่มปานกำลังกูบอเนาะนาะโอ้เหมืนกำลังกูมอเนาะ ันกูมองอหาปลาในยามกลางคืนไหลบ่ไหลอยู่บปอนี่อ้าวขี้เหยื่อหลายเพิ่งเนาะมีแต่ใบไม้เนาะเสียร้ายเสียร้ายหลังนี้เนาะบางนุ่มสุกเอาขึ้นมาเนาะยิงส่วนสองโตเลยสีมือล้วนล้วนเนาะนี่เนาะต้องเป็นสีมือล้วนล้วนสองโตส่วนเลยเนาะยิงคู่ยิงคู่ เนาะกินขูเลยสีมือโดนๆเนาะนี่เนาะบ่แม่นโชสุ่ยเนาะอืองานมือนี่เนาะโอ้ผลงานแอดมินอือกับทีมงานเนาะมีสุขน่าจะบ่หาก็บ่หาก็6กิโลเด้เนาะโอ้สุดยอดทีนั้นมื้อนี้เนาะ่ะกําลังเฮ็ดมกมกปลาเนาะมกปลาปปลาใส่ต๋อเนาะติดตามเบิ่งกําลังแต่งข้าวกินแล้วก็สิกลับมื้ออืนเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเกือบสิบโมงแล้วเนะาะปลาเนาะหมกปลาหมกปลาใส่ตองสุดยอดเมนูนี้คือชื่นยอดเนาะทำังเฮ็ดเขากินเนาะกำลังเฮ็ด,าดซาซูมิ <c oughs> นุ่มสุกนุ่มปานเนาะมื้อนี้ <c oughs> เมนู <c oughs> กลางคืนเนาะยามคำ่ำคืนอยู่กับคีมน้มบรรยากาศแบบนี้โอ้ชื่นยอดปลาคิงเนาะ เงียบจดๆเลยเามายนวนะทีเอิญด้กินเป็นเกือบวเี่หนึเหานี่เลยแหละนี่ินเป็นปตอนเป็นตอนตัดป้าเลยนะตัดตอนพอดีคำเนาะติดตามกันไปเบื่อยๆเหนาะลงสุกกำลังเห็ดเมนูวาซูวิเนาะโอ้เนาะวาซูวิขักๆกินขักๆเนะาะมื้อนี้ สุดยอดเมนูมันนี่ตัวนี้กับปลาปิงฟับเนาะเมนูเริ่มเริ่มกินโยบานขี้ม่ำเริ่มเริ่มเสบคือเริ่มเริ่มเนาะอันนี้ล่ะสะบันคนจนเนาะบูแมนเนาะสะบันบ้านนาขันต้อนเอาเอาเอาปั้นนิดลงเนาะนุ่มปั้นเบิ้งเบิ้งนี่

Bâng, chặt lên oh, Ồ, Đẹp, bán tươi tươi được Khác hợp Hợp Làm nó อึ้นมากเนอะอืมอ,ม,อมีคํญญามรันยายเอฟซียาคูต้องลองเองนอะอืมสดๆเนอะเขบดๆเนะอะกสใส่หอมเลย แจับเด็ดครับบ,บานนะปลาธรรมชาตินาะับชินบานหอมอ,อ่ะผักกุดดีบยคลิปนักนึ่เนาะนักลงไปชุดคลิปนี้ก็ตามอีกอยังคิปเขาเนาะน,นี่มันน้ำจิม้ม 2 nôm sắt ba su bị rồi nôm sụp ngáp ừ. ừ. bà sạp luôn luôn pha pì cắm đằng lò ba pì nó menu ba pì mốc mốc khi lọ mốc bớt mốc โอ้ส <sy> ุดยอดมกปลาเนาะนี่จะแม่นมกปลาเนาะอือเอาเมนูก็สิประมาณนี้เนาะนี้กุ้ยเลยเนาะสุดยอดเลยเนาะมกเมนูมกเนาะยังรอแต่ปิงนิดๆเนาะปิงก็ไกเป็นเนาะุมปานกําลังงับละเนาะ กัดกินเข่าเนาะกินข่ามามาเอฟซีเซ็ตเมกันเลซื้อคนเมลเนซะจอคนมาทำเข่าทำกันเนาะมกมกกเนาะลองมกป้าคเื่อมกนี่เมนูมกเสีบครับครับนั่เคราบมาดว๊ะ อ่ะอ่ะอืมอืมอืมเจาะไปเลยเจาะเจาะไปนี้มั้ยเจาะเนืรอฮะเอฟซีเจาะแชมป์มาไงการฮึ๊บมันเปีนการแบบลงสัพพัดเอง quả múc ừ, đẹp không khí ấm lắm được tháo nặng thật ui hút nặng hút nặng hút nặng hút đẹp ba mục hết yếu tố này càng cặp bươi được khí mưu lung xúc lung xúc điểm cao cháu nhà nhưng xuân ừ. หยุดหยอดโตเลยนะเหรอเออเฮ้ยิึงนุ่มสุกเฮ้ยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ายค่ายๆคือเกาพันมาเนาะวอาทิตย์หนึ่งจะเจอกันแนวนี้ตลอดเนาะเนาะอาทิตย์หนึ่งเกือบจะพบกันแน้วนี้ตลอดเนาะเนาะซีดขลาเนาะ อย่าลืมไปกดซับสกไคร์กดไลค์กดแชร์ทางเพซบุ๊กยูทูบเนาะแล้วก็ติกตอกอกอ็อก,อกเนาะว้ามีปลาปิ้งครับพุทน้เนาะเอาเอฟซีบองปลาปิป้งครับอืมกินแล้ว,วกวนเรืจังซายบุบเนาะสุดงามเยยิงฮะปลาปิ้งครับอืม ผู้ภาพกบปาคิงอีกเนาะสุดยอดกะติประมาณนี้เนาะนักลูกหลานอย่าลืมเนาะก,กดไลค์กดแชร์เท่านั้นเพื่อเป็นแห่งใจให้กันมินกด subscribe ติดตามของยูทูบเบอร์มินเลยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบใจที่รับชม